สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถกระบะเข้าใหม่สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกกว่าป้ายแดง 200,000 บาทเลยนะ เป็นตัวกระบะ REVO 2.4 ENTRY นะคะ ตัว Z Edition นะคะ ปี 2023 นะคะ เลขไมล์เพียง 12,000 โลเท่านั้นเองนะ ป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ 639,000 บาท วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ขายเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะ ราคาถูกกว่าป้ายแดง 210,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้า ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ ไปใช้งานเลยนะ บอกเลยคันนี้สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถปี 2023 นะคะ ปีนี้ปี 24 รถแค่ปีเดียวเท่านั้นนะ แต่ราคาประหยัดไปได้ 210,000 บาทเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ ราคา 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ warranty ศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะ เพราะว่าศูนย์โตโยต้านะคะ รถป้ายแดงเนี่ยรับประกัน 5 ปี 150,000 โลนะ คันนี้รถเพิ่งปีเดียวเท่านั้นนะคะ ใช้ warranty ต่อได้อีก 4 ปีนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอโทรมา add ไลน์มาได้นะคะ เป็นรถสีเทาดำเดิมแท้จากโรงงานนะ ป้ายทะเบียนแจ้งก่อนว่าไม่ได้ป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ กระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อดันลอปนะปี 2023 ยางปีใหม่ ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มซีลเดิมจากโรงงาน หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ กระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้าราคา 429,000 บาทเท่านั้นได้รถปี 23 ไปใช้งานเลยนะคะ ป้ายแดงขาย 429,000 นะ ประหยัดไปได้ 200,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับไฟเลี้ยวนะคะ จะติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะคันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีดำนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว ได้เป็นฟิล์มยี่ห้อไฮคูด้วยนะคะ กันแดดได้ดีมากนะคะ มือจับประตูนะคะ เป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคันนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ลูกค้านี่เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะ ไมล์12,000 โลเท่านั้นนะคันนี้ นี่เลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์แน่นอนนะคะ 12,139 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ลูกค้าเป็นจอสัมผัสนะนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยมีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะสำหรับแอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็พวกเอกสารคู่มือของรถนะคะ มีอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าศึกษารายละเอียดการใช้งานเพิ่มเติมได้นะคะ ภายในเนี่ยสวยๆเลยนะลูกค้า มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้น เดี๋ยวเราล้างเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะผ้าเบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ดูแลทำความสะอาดได้ง่าย ๆด้วยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะคันนี้ Open Cab ตัวแคปสามารถเปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยวนัดเปิดให้ดูนะคะ สำหรับแคปด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าอย่างที่นัทบอกรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ มีคราบฝุ่นคราบโคลนเนาะ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพทำสปาให้ใหม่รับรองว่าสวยกว่านี้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไข รอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ลูกค้า สภาพสวยมากนะคะ รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,500 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเงินเดือน 16,000 นะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยอยู่ต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ไฟท้ายสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมนะคะ มีให้ชัดเจนนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ กระบะไลเนอร์นะคะนี่ ไม่มีรอยสึกหรอรอยถลอกเลยนะคะ ไม่ได้บรรทุกงานหรือว่าใช้งานหนักนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยคันนี้ พวกเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆเลยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะนี่ สภาพสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ ให้ดูช่วงล่างเลยนี่ล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ กระบะแคปตัวเตี้ย Z Edition นะคะ ปี 23 นะ warranty ศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะ ไมล์น้อยด้วยนะ ไมล์แค่ 12,000 โลเท่านั้น ราคาประหยัดจากป้ายแดงไป 210,000 บาทนะคะ เราตั้งขายเพียง 429,000 บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าออกป้ายแดงนะ ราคา 639,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปยังไงก็คุ้มนะนี่สวยๆเลยนะคะ สนใจห้ามพลาดเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนภาษีนะคะ หมดกันยาปี 67 ถ้าให้ณัฐพูดตรงๆนะคันนี้ รถยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปนะคะ ปี 23 รถเนี่ยน่าจะออกประมาณ กันยาเนาะเดือนนี้เพิ่งมีนาเองนะคะ ลูกค้ารถยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะ แต่ว่าราคาประหยัดจากป้ายแดงไปได้ 200,000 บาทเลยนะ บอกเลยยังไงก็คุ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐนะคะ พาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะคะ 2,400 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะลูกค้า สวยงามมากนะคะ คันนี้บอกเลยได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะคันนี้พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะคะ คานหน้ารถตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจน สติกเกอร์โตโยต้ามีติดชัดเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะคันนี้ ฝากระโปรงนะคะเม็ดอาร์ตกลมๆรูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 7,500 บาทเท่านั้นนะคะรายได้ 2 เท่าของค่างวดออกรถคนเดียวได้เลยนะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้เป็นตัว REVO 2.4 NT นะคะปี 23 นะเป็นตัวกระบะเตี้ย Z Edition นะคะราคา 429,000 บาทเท่านั้นนะประหยัดจากป้ายแดงไป 200,000 บาทเลยนะคะ warranty ศูนย์โตโยต้าก็ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะห้ามพลาดเลยลูกค้าบอกเลยได้ไปยังไงก็คุ้มนะสนใจนะคะติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมา add ไลน์มาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยวันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ